หลังจากนี้จะไม่มีคำว่าสามีจะไม่มีคำว่าภรรยาอืมนะครับอย่างนั้นเวลาเมียเรียกผัวก็เรียกว่าคุณคุณสม คู่สมรสคู่สมรสคู่สมรสไม่คำว่าผัวเมียก็ไม่มีแล้วนี่ สวัสดีครับวันนี้ก็มาจัดรายการสั้นๆนะครับเนื่องจากวันนี้ก็มีคิวที่จะต้องให้สัมภาษณ์ทีวีหลายช่องเกี่ยวกับเรื่อง นะครับกฎหมายเรื่องชู้เรื่องอะไรต่างๆนะครับนะครับก็วันนี้เดี๋ยวจะคุยสั้นๆนะครับก็ น่าจะใช้เวลา ไม่นานนะครับก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบวันนี้จะคุยสั้นๆเรื่องกฎหมายเรื่องชู้นะ นะครับนะอะไรประมาณนี้ นะนะครับแล้วก็จะไปให้อะไรให้สัมภาษณ์รายการคุณดนัยนะครับเจาะลึกทั่วไทยนะครับก็มีเวลาสั้นๆนะครับเดี๋ยวขออนุญาตสวัสดีและเข้าเรื่องเลย เออนะครับจะมาคุยเรื่องกฎหมายเรื่องชู้ นะครับกฎหมายเรื่องชู้นะนะชู้ก็คือการแย่งผัวชาวบ้านแย่งเมียชาวบ้านพูดภาษาง่ายๆเมื่อวานนี้อยู่ดีๆก็ฟ้าผ่ามานะมีมติของศาลรัฐธรรมนูญมติเอกฉันท์ นะครับนะ วินิจฉัยว่าประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราหนึ่งห้าสองสามวรรคสองที่กำหนดเกี่ยวกับเรื่องการฟ้องชู้และก็การเรียกค่าทดแทนเนี่ย ขัดต่อรัฐธรรมนูญเนื่องจากไม่เท่าเทียมกัน นะครับนะ มติเอกฉันท์เลยรายละเอียดก็ไม่มีก็เกิดการตีความกันไปทั่วนักข่าวก็โทรหาผมหลายช่องพี่เดว่ายังไงในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านชู้ นะเออนะฟ้องชู้ฟ้องเมียน้อยเพราะว่าคดีของพี่เดก็ยังอยู่ในศาลทั้งหนุ่มกาลาทั้ง คดี มือที่สามอะไรต่างๆแล้วก็กำลังเจรจากับเมียหนุ่มกาลาต่างๆนะผมก็ตกเป็นเป้าของสื่อมวลชนนะครับก็ถามกันวันนี้ก็จะมีหลายช่องมาไลฟ์สดนะฮะนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะ คือศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับตีความมติเอกฉันท์ว่ากฎหมายเรื่องชู้ก็คือกฎหมายแพ่งมาตราหนึ่งห้าสองสามวรรคสองขัดรัฐธรรมนูญเพราะ มันไม่เท่าเทียมกัน ถ้าผู้ชายหรือสามีเป็นโจทก์ฟ้องชู้ ฟ้องได้ทั้งผู้ชายและผู้อื่นเอ่อฟ้องได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงเพราะกฎหมายใช้คำว่าผู้อื่นนะฟ้องผู้อื่นนะครับ นะที่มาเป็นอ่าเป็นชู้กับเมียตัวเองนะใช้กับผู้อื่นนะคือฟ้องได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิง ส่วนถ้าเมีย นะ <coughs> เมียอ่าเมีย นะครับอ่าอ่าซึ่งเป็นภรรยาจดทะเบียน นะเวลาจะฟ้องเนี่ย นะฟ้องชู้เนี่ยฟ้องได้เฉพาะผู้หญิงก็คือฟ้องเมียน้อยได้อย่างเดียวแต่ฟ้องผู้ชายไม่ได้ นะก็ทำให้อะไร ผู้หญิงเสียเปรียบแค่นี้แหละครับที่แก้กฎหมายครับ ชัดเจนไหมครับ นะ นะมันไม่เท่าเทียมกันไงนะเอ่อที่ผัวฟ้องชู้ฟ้องได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงแต่พอเมียจะฟ้องชู้ฟ้องได้เฉพาะผู้หญิงผู้ชายไม่ได้เพราะเดี๋ยวนี้ ผัวตัวเองก็อาจจะไปเป็นมีชู้กับผู้ชายก็ได้นะนะครับที่ผมทำคดีมาเนี่ยเป็นพวกไบเซ็กชวล นะกลางวันอ่าอยู่บ้านนอนกับเมีย ออกนอกบ้าน นะอ่านะอ่าไปนอนกับผัวหรือนอนกับผู้ชายมันก็ทำให้โอกาสของ ผู้หญิงเนี่ยในการฟ้องชู้เนี่ยไม่เท่าเทียมกับผู้ชายแค่นี้แหละครับ <coughs> ที่เขาแก้กฎหมายเข้าใจไหมครับเขาก็เลยเห็นว่าไอ้กฎหมายแพ่งเนี่ยมาตราหนึ่งห้าสองสามวรรคสองเนี่ย มันขัดต่อรัฐธรรมนูญก็คือบังคับใช้ไม่ได้และก็บอกว่า คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญจะมีผลต่อเมื่อสามร้อยหกสิบวันผ่านไปแล้วก็คือสิบเดือน นะครับนะพอนักข่าวถามมาปุ๊บผมก็โพสต์เลยนะครับว่านี่เอาต่อไปก็จะฟ้องชู้เรียกค่าทดแทนไม่ได้แล้วนะถ้าตามมติของศาลรัฐธรรมนูญเอกฉันท์นะครับปรากฏในวันเดียวกันที่สภาครับที่วุฒิสภา ฟ้าผ่ายครับ นะมีการแก้ไขกฎหมายแพ่งเรื่องครอบครัวครับเรื่องชู้เหมือนกัน นะที่เขาเรียกภาษาชาวบ้านว่าสมรสเท่าเทียม ก็หมายความว่า เพศเดียวกันก็จดทะเบียนสมรสได้ต่างเพศก็ได้หลากหลายทางเพศก็ได้ข้ามเพศก็ได้ที่เขาเรียกอะไร แอล จี อะไรต่ออะไรเนี่ยนะเออนะผมก็เรียกไม่ถูกครับพวกหลากหลายทางเพศอ่ะมันมีกฎหมายใหม่แล้วเมื่อวานนี้วุฒิสภายกมือผ่านเรียบร้อยแล้ว นะซึ่งเขาก็มีการแก้กฎหมายแพ่งเหมือนกันเรื่องชู้นะฮะก็เลย แก้ใหม่มีบทบัญญัติใหม่ว่า ต่อไปในกฎหมายแพ่งนะครับเรื่องครอบครัวจะไม่มีคำว่า สามี ไม่มีคำว่าภรรยาหรือภริยาในกฎหมายนะ ในกฎหมายใหม่ที่ผ่านวุฒิสภาเมื่อวานนี้ นะซึ่งจะมีผลใช้บังคับหลังจากประกาศในราชกิจจาหนึ่งร้อยยี่สิบวันก็สี่เดือน นะ กฎหมายนั้นจะไม่มีคำว่าสามีหรือภรรยาไม่มีแหละ จะมีคำว่าอะไร คู่สมรสนะครับจะมีคำว่าคู่สมรสเพราะอะไรเพราะว่าสามีอาจจะเป็นผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ได้ นะเอ่อหลากหลายทางเพศข้ามเพศอะไรต่างๆมันเยอะแยะไปหมดบ้านเมืองมันพัฒนาไปแล้วนะบ้านเมืองมันพัฒนาไปแล้วเพราะฉะนั้นก็จะมีคำว่าคู่สมรส ดังนั้น มาตราหนึ่งห้าสองสามวรรคสองนะครับที่จะแก้ไขใหม่นะครับก็จะแก้เป็นว่า นะคู่สมรส มีสิทธิ์ฟ้องคู่สมรส <coughs> นะที่นอกใจทั้งหลายเนี่ยนะนะนอกนอกนอกใจเมียนอกใจผัวหรือว่านอกใจอะไรอะที่แบบนอกใจอะ คู่สมรสนะอ่ามีสิทธิ์ฟ้องคู่สมรสนะที่เป็นชู้นอกใจอะไรต่างๆเนี่ยเรียกค่าทดแทนได้เหมือนเดิมและก็คู่สมรสก็มีสิทธิ์ฟ้องบุคคลภายนอกใครก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงเกย์ตุ๊ดแต๋วอะไรต่างๆเนี่ยนะฟ้องเรียกค่าทดแทนได้นะเหมือนเดิมนะครับก็ถ้อยคำจะเปลี่ยนไปแต่กฎหมายก็แก้ผมเรียนกฎหมายก็ต้องไปซื้อใหม่หลักเกณฑ์ก็มีอยู่แค่นี้เขาสรุปง่ายๆการฟ้องชู้ฟ้องเมียน้อยฟ้องผัวน้อยฟ้องอะไรต่างๆยังทำได้เหมือนเดิมแต่ต้องเป็นไปตามกฎหมายใหม่รอหนึ่งร้อยยี่สิบวันหลังจากประกาศในราชกิจจาชัดเจนไหมครับพี่น้องครับนะก็ไม่ต้องถามกันแล้วเพราะว่ามันอยู่ดีๆมันมีเหตุการณ์ฟ้าผ่ามาสองเหตุการณ์หนึ่งฟ้าผ่าที่ศาลรัฐธรรมนูญนะบอกว่ากฎหมายชู้ขัดต่อรัฐธรรมนูญใช้ไม่ได้แล้วคนก็ตกอกตกใจนักข่าวก็ตกใจอ่าหลังจากนั้นฟ้าผ่าที่นะสภาอยู่ดีๆก็มายกมือผ่านกฎหมายสมรสเท่าเทียมนะครับผ่านกฎหมายสมรสเท่าเทียมนะครับสรุปแล้วการฟ้องชู้ฟ้องเมียน้อยฟ้องผัวน้อยยังทำได้เหมือนเดิมเพียงแต่ใช้กฎหมายใหม่ที่เรียกภาษาชาวบ้านว่าสมรสเท่าเทียมแล้วก็หลังจากนี้จะไม่มีคำว่าสามีจะไม่มีคำว่าภรรยาอืมนะครับอย่างนั้นเวลาเมียเรียกผัวก็เรียกว่าคุณคุณสมคู่สมรสคู่สมรสคู่สมรสไม่คำว่าผัวเมียก็ไม่มีแล้วนี่ฮะเออผัวเมีย <laughs> เรียกว่าคู่สมรสเออเพราะว่าอะไรทอมดี้ก็สามารถจดทะเบียนสมรสกันได้นะเกย์ได้ gay king gay queen อะไรมันเยอะแยะเดี๋ยวนี้ไบเซ็กชวลอะไรต่างๆมันเยอะแยะหมดนะเดี๋ยวนี้โลกมันเปลี่ยนไปอย่างสำนักงานผมเนี่ยก็มีบุคคลข้ามเพศจำนวนมากนะมีทอมมีดี้มีอะไรต่ออะไรมีเลสเบี้ยนมีอะไรเต็มไปหมดสำนักงานผมนะเยอะแยะมันเป็นคนรุ่นใหม่ซึ่งคนรุ่นใหม่เนี่ยเขาก็มีความคิดความอะไรเป็นของตัวเขาเองนะกฎหมายประเทศไทยเนี่ยสมรสเท่าเทียมเนี่ยก็ถือว่านะเป็นกฎหมายที่ล้ำหน้าระดับต้นๆของโลกอันนี้ก็เล่าให้ฟังเรื่องชู้นะนะครับก็จบกันไป